เมื่อวานนี้
ครับ
เราได้ Happy Birthday น้องกันไปใช่ไหมน้อง GunNapatr ครบ 24 ปีเลยนะคะ
ใช่ครับ
น้องกันนี่นะคะเขาก็ไปกับแฟนคลับมาแล้วไปทำบุญวันเกิดมาด้วยกันเลยเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 23 ก็คือเมื่อวานนะคะที่โรงพยาบาลศิริราชไม่ใช่นะคะที่ราชวิถี
ครับ ราชวิถี
ที่ราชวิถีนะคะหนุ่มกันแล้วก็แฟนคลับร่วมมอบของเยี่ยมผู้ป่วยศัลยกรรมสามัญชายและมอบเงินกว่า
ราชวิถี
100,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลราชวิถี แต่ไม่ได้ไปกันแค่กันกับแฟนคลับใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับผมเขาก็นะพาพ่อนะฮะกับแม่ไปด้วยนะฮะซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็คุณพ่อชำนาญแล้วก็คุณแม่วันนานะฮะอินใจเอื้อนะก็ออกมายอมรับเลยนะฮะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยลูกตัวเองเอ้ยลูก
คุณพ่อคุณแม่ ลูกคืออะไรลู
<laughs> ลอลิงลอลิงที่ลั่นลิ้นเพราะว่าลอลิงมันอยู่บนเรือ มานั่งเรือ
กทำไมลูกเขาทำไม
ลูกนะครับผมลูกตอนนี้เนี่ยก็คือแบบลูกทำงานหนักไงแม่ก็แบบเป็นห่วงพ่อแม่เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ไหนจะเป็นเรื่องเรียน
น้องกันน่ะ โอ้โหดูดิดูแฟนคลับดิแชมป์
เป็นพันคนครับที่ไปงานนี้นะฮะก็เลยแบบเป็นห่วงกันว่าเรียนเนี่ยจะจบไหมหรือยังไงนี่ฮะ
เรียนยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนอกจากนั้นนะคะน้องกันบอกว่าตอนนี้จะจัดทริปพักผ่อนให้กับครอบครัวเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังด้วยนะคะหลังจากที่เขาทุบกระปุกออมสินหมูอ้วนๆเนี่ยซื้อบ้านไป10
ครับ
กว่าล้าน
10 กว่าล้านเราทำผมทำพิธีกรมา6 ปีเนี่ยล้านเดียวยังไม่ได้เลย มีแต่ล้านในหนังหัวเนี่ยตอนนี้ไปแล้วเนี่ยอ
ไม่ ดังนั้นจะอยู่อะไรคะอ่ะพูดไปอยากพูดอะไรอ่ะ
ยู่จนแก่ผมว่า10 ล้านเนี่ยไม่ได้กระปุกออมสินแล้วผมว่าGunNapatr ได้เก็บในถังแก๊สมากกว่า
ไม่ได้ พ่อในถึงแค่
ใช่อาจจะแอบไปซ่อนไว้ในถังแก๊สเลย
นะอ่ะงั้นไปฟังหนุ่มกันแล้วก็พ่อแม่กันดีกว่านะคะว่าวันเกิดเนี่ยรู้สึกไงกันบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ
ครับ
Happy Birthday to you ค่ะพี่การ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
24 ปีแล้วปีนี้
24 ปีเต็มแล้วนะครับผมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดที่วันนี้มาทำบุญกับแฟนๆแล้วก็ครอบครัวที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับผมก็เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากครับเพราะว่าวันนี้ก็มีแฟนๆที่มาร่วมทำบุญด้วยประมาณพันคนได้นะครับผมที่นี่นะครับ
พันกว่าลูก
เห็น เห็นมีการมอบของให้ผู้ป่วยด้วย
ใช่ครับก็วันนี้จะมาเยี่ยมผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยโรคกระดูกนะครับผมที่จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกแขนขาบ้างหรือว่าหลังบ้างก็วันนี้ก็นำของมาให้ครับเป็นของที่เรามาเยี่ยมเพื่อให้ผู้ป่วยในวันนี้ด้วยครับวันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมที่เราจะทานอาหารนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมที่เราจะร่วมกันเป่าเค้กแล้วก็น่าจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับผมจากกันแล้วก็วงเฟรนด้วยครับผม
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับพี่กัน
มีครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมก็มีเซอร์ไพรส์จากตัวGunNapatrเองให้กับแฟนๆนะครับก็ตั้งใจทำมากๆเลย
เออ เป็นห่วงอะไรลูกชายไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพและเรื่องเรียนที่ยังเป็นห่วงนะคะแล้วก็เรื่องอารมณ์ที่แม่บอก
ก็ คล้ายๆคุณแม่นะครับเรื่องสุขภาพเขาเพราะว่าเขาทำงานหนักมากรวมทั้งต้องเรียนไปด้วยเนี่ยนะฮะอยากฝากเขาไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเราโตมากขึ้น
ของขวัญปีนี้ของตัวเองครับก็คงจะเป็นบ้านแหละครับบ้านที่เราได้ทำห้องอัดไว้ทำงานที่เราอยากทำเป็นของตัวเองนะครับผมก็ผมคิดว่าแค่ห้องอัดนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากแล้ว
ให้ตัวเอง
<laughs> หลายตังค์เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับผม
เออ
ครับ
มีจะแบบจัดเที่ยวจัดทริปอะไรอย่างงี้ไหมฮะ หลังจากไปศรีพันวากันกับเพื่อนแล้ว
อยากมากครับ อยากมากครับอยากไปเที่ยวครับอยากไปเที่ยวแต่ว่า คือ Plan ของงานต่างๆเนี่ยคือเรื่องของการเรียนด้วยก็ คือแทบไม่มีเวลาไปไหนเลยนะครับผมต้องพยายามหาเวลาสักนิดหน่อยเวลาไปชาร์จแบตบ้างอาจจะเป็นปีหน้าครับเพราะว่าปีนี้คงคิดว่าน่าจะไม่มีเวลาแล้วนะครับผมอยากจะไปต่างประเทศเหมือนกันนะครับหรือว่า เที่ยวที่ไหนที่แบบว่าพักผ่อนกับครอบครัวบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
นี่
นี่
น่าปลาบปลื้มนะแทนทั้งกันแล้วก็พ่อแม่นะเห็นแฟนคลับมาให้กำลังใจมาอยู่ร่วมทำบุญวันเกิดไงนะ
เป็นพันพี่เป็นพันคนเลยที่มาในงานวันนั้นฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะนอกจากพ่อแม่แล้วก็แฟนคลับ
เนาะ มีใครอีก
ยังมีแก๊งสี่โพธิ์ดำนะฮะที่มาร่วม Happy Birthday คอน
อ๋อ
Happy Birthday วันเกิด
Happy Birthday คอนเสิร์ตคืออะไร Happy Birthday วันเกิดไม่จริงๆนะแฟนคลับของเราเดอะสตาร์เนี่ยคุ้มนะเพราะว่าเวลาไปมันไม่เคยไปคนเดียวนะเราก็จะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นครอบครัวใหญ่แล้วรักกันนะ
Happy Birthday วันเกิด ใช่ อบอุ่นอบอุ่นใช
นะคะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องกันพาคุณพ่อไปเที่ยวเราเชื่อว่าอานนท์นักข่าวของเราคงจะตามไปที่ทริปนั้นด้วยเพื่อไปเก็บข่าวการไปเที่ยวของน้องกัน
่ ถูกต้อง ถูกต้องครับผมไม่ก็เอาอังอังไปก็ได้นะฮะนักข่าวสาวของเรา
นี่ อ่ะไม่อานนท์ไม่ให้ไป
อะไรนะ
อะไร
อะไร
ทำไมมีอะไรกับน้องอังอังของเรา
ก็ไม่มีเวลาเราจัดรายการมันก็ต้องมีอะไรที่มันจะลงหูจะลงตากันบ้าง
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่อัน
แล้วเราไม่จะลงหูจะลงตาตรงไหน
นี้ ไม่อันนี้มีแต่ว่ามันก็มีต้องมีส่วนประกอบ
พอชายเวลาแชมป์นะเราก็ Happy Birthday น้องกันย้อนหลังอีกสักหนึ่งครั้งเลยค่ะขอให้มีความสุขปีนี้นะคะทั้งปีขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเลยนะคะ
ครับผม ถูกต้องครับ